สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มีสโมสิพาท่านผู้ชมไปเฮ็ดงานอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมาติดตามมีสโมว่ามีสโมสิพาท่านผู้ชมไปเฮ็ดงานหยังเนาะค่ะมีสโมสิพาท่านผู้ชมไปเลี้ยงซอสหน้าบ้านค่ะแล้วก็ไปจัดน้ำเครื่องดื่มหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปตรวจวันหมดอายุของงานของขวดนั้นๆเนาะค่ะเนาะของขวดซอสขวดน้ำดื่มเนาะค่ะเนาะหรือว่าขวดน้ำผลไม้นั่นจ้าโอเคค่ะไปไปกับมีสโมเลยค่ะไปชมการทำงานของมีสโมว่ามีสโมเฮ็ดงานในลักษณะในลักษณะใดเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งติ๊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 งนำนะคะนะไปไปเลยค่ะไปทำงานกับมิสโมค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นซอสค่ะมิสโมก็จะเอาซอสซอสเลี้ยงอยู่อยู่หน้าร้านจ้าเนาะมาค่ะมาเอาซอสใส่หน้าร้านไว้ขายอันดับแรกที่เฮาอันดับแรกที่เฮาสิเอาซอสมาเลี้ยงมาจ้าเฮาต้องตรวจวันที่ก่อนว่าซอสนี่หมดหมดวันที่ยามใดเนาะจ้าเนาะวันหมดอายุเนาะค่ะเนาะจังจังแบบนี้เนาะค่ะอันนี้ก็วันที่วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสองพศสองพันยี่สิบสองเนาะจ้าเราก็ต้องตรวจให้ละเอียดเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดกงโทนเพิ่นมาอย.เพิ่นมาตรวจหรือว่าห้างเพิ่นมาตรวจนี่เราสิมีความผิดเลยนะคะหนึ่งขวดต่อหนึ่งพันห้าร้อยยูโรเนาะจ้าเนาะตามกฎหมายของประเทศฝรั่งเศสค่ะมันหมดอายุเราสิถูกปรับค่ะอันนี้มีสโมกอะตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้วันที่สิบแปดศูนย์หนึ่งสองพันห้าร้อยยี่อ่ะ พศสองพศยี่สิบสองแล้วจ้ะเนาะ อันนี้ยี่สิบเอ็ดค่ะเฮ็ดงานก็ต้องให้ละเอียดนะจ้ะเนาะอันใดอันใดที่มันสิหมดอายุให้เราเอาออกมาก่อนอันใดที่เหลือเวลาหลายๆแหน่จักหน่อยนี่เราก็ยัดไว้ข้างในค่ะค่ะกันมันสกปรกเราก็เฮ็ดความสะอาดไปนำเนาะจ้ะเนาะเราก็แยกแยกแยกวันที่ไปไว้ทางพู้นน่ะจ้ะเพราะอันใดที่แบบว่ามันสิหมดอายุก่อนมีสโมก็เอาไปไว้ใกล้ๆมือลูกค้าก่อนค่ะคือไว้ข้างหน้าค่ะอันนี้มันเป็นข้างหลังเนาะอันนี้ก็เป็นซอสหวานค่ะซอสหวานมันสิมีความเป็นน้ำตาลหนืดๆเนาะค่ะเนาะซอสโซจาหวานค่ะ soy sauce ค่ะแล้วก็มี soy sauce ค่ะนี่นี่เป็นซอสเค็มจ้ะเห็นบ่เขาเขียนว่า soy sauce เนาะค่ะเนาะ อันนี้ซอสเค็มซอสหวานซอสหวานกับบ่งบอกได้เลยว่า sweet sauce เนาะค่ะ ของบริษัทที่มิสโม เฮ็ดงานอยู่เนาะจ้ะมื้อนี้มิสโมก็พาเพื่อนๆมาเรียงซอสค่ะมาจัดเรียงซอสให้เต็มหน้าร้านเนาะค่ะให้สวยงามเนาะค่ะแบบว่าให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย อันใดที่หมดวันอยู่อันใดที่หมดวันที่หรือว่าเอาอันใดที่หมดอายุก่อนมิสโมก็สิเรียงออกมาไว้ข้างหน้าค่ะแล้วก็อันใดที่แบบว่าเป็นของใหม่มิสโมก็สิเอาไว้ข้างในค่ะแล้วก็อันใดที่ใกล้สิหมดอายุจริงๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> เดือนสุดท้ายสองเดือนสุดท้ายนี่มิสโมสิเอามาไว้ใกล้มือลูกค้าค่ะอยู่ข้างหน้าเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็น น้ำส้มค่ะน้ำส้ม น้ำส้มอยู่นี่เขาเอิ้น vinegar ค่ะ ก็เป็นก็เป็นตัวช่วยที่ดีเนาะค่ะในการมือใหม่หัดเฮ็ดซูชิเนาะค่ะหรือว่าเฮ็ดให้ลูกกินกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะน้ำส้มขวดหนึ่ง ต่อข้าวลิตรหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็พอดีกันจ้ะใส่ปั้นให้ลูกให้หลานกินอยู่บ้านจ้ะเป็นเป็นการแบบว่าเฮ็ดกิจกรรมร่วมลูกร่วมหลานเนาะจ้ะเนาะสามารถเฮ็ดได้อันนี้ก็สิเป็นข้าวค่ะ อันนี้เป็นข้าวคือกันจากบริษัทของมิสโมใส่บริษัทฮานาบิเนาะค่ะเนาะ ข้าวหนึ่งกิโลค่ะมีพร้อมเนาะค่ะเนาะมี มีข้าวแห้งเอ้ยมีข้าวสารแล้วก็ น้ำส้มแล้วก็ซอสนะจ๊ะสามารถที่แบบว่าไป ไปเฮ็ดซูชิกินได้เลยนะจ๊ะเนาะของบริษัทมิสโมขายนี่ก็เป็นส่วนต่างๆสั้นแบ่งแยกเป็นสั้นเนาะจ๊ะเนาะไป ตรงนี้ตรงนี้ก็สิเป็นหน้าร้านของมิสโมอีกฝั่งหนึ่งค่ะฝั่งหน้าร้านเนาะค่ะเนาะที่แบบว่ามีผู้คนเดินผ่าน หลายๆซอยนะจ๊ะอันนี้ก็สิเป็นจำพวกน้ำน้ำดื่มน้ำผลไม้ต่างๆเนาะค่ะเนาะอันนี้อ่ะ <coughs> อันนี้น้ำบักนาวจ้ะ น้ำบักนาวเขียวค่ะ อันนี้ก็สิเป็น อ่ำ น้ำนี่คล้ายๆกับอันน้ำสไปรท์บ้านเฮาเนี่ยจ้ะก็มาตั้งขายอยู่หน้าร้านเนาะค่ะเนาะ ก็ส่วนนี้ก็สิเป็นข้างสั้นข้างบนสิเป็นแอลกอฮอล์จ้ะข้างบนนี่สิเป็นแอลกอฮอล์นี่สิเป็นเบียร์ค่ะอันนี้สิเป็นเบียร์อาซาฮิอันนี้สิเป็นเบียร์ คิรินจ้ะอันนี้สิเป็น ให้เพื่อนๆทายค่ะว่านี่คืออะไรคะ อันนี้ก็คือสาเกค่ะที่แรงที่สุดเลยจ้านะคะเนาะ สาเกค่ะ มิสโมกะมาเบิง วันที่หมดอายุค่ะมิสโมกะมาตรวจยางมาตรวจมาตรวจเรื่อยๆเนาะค่ะอันนี้หมดอายุวันที่สิบสามเดือนสิบเอ็ดพศยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ มิสโมก็ต้องมันตรวจมันเช็คมันเบิงค่ะเพราะว่ามิสโมอยู่บายแม่นบ่จ้า กะ ช่วยๆกันตรวจจ้า ตรวจวันที่วันที่อันนี้คือแบบว่าหาวันที่ยากที่สุดเลยคือว่า มิสโมต้องเอามาส่องค่ะส่อง ส่องใส่อั่น ใส่ไฟจ้ะ อันนี้หมดวันที่ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งพศยี่สิบสองจ้ะเพราะว่าวันที่สิอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะมันเป็นน้ำสีแดงเห็นบ่จ้ะมันสีดำทึบไปเลยมิสโมมิสโมก็เลยใส่ในวิธีการเบิ่งวันที่โดยโดยการส่องไฟค่ะเห็นบ่มันสิส่องผ่านมันจะเห็นวันที่ตัวดำๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ราคาขายของร้านมีสโมก็อยู่ที่ ขวดละสองยูโรเก้าสิบห้าซองติมนะจ๊ะเนาะ มีสโมก็มาจัดเรียงหน้าร้านพร้อมค่ะ อันใดที่มันมีขี้ฝุ่นมีสโมก็ปัดออกค่ะ นี่แหละจ้างานของมีสโมหน้างานของมีสโมเล็กๆน้อยๆที่มีสโมพยายามที่สิเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่ามีสโมเฮ็ดงานหยังแน่น้ออยู่ฝรั่งเศสมันยากหรือมันง่ายมันลำบากหรือมันบ่ลำบากเนาะค่ะที่จริงงานทุกงานก็มีความลำบากความยากความง่ายของตัวงานอยู่แล้วจ้ะขอ ขอให้เฮาขึ้นอยู่ที่ขอขึ้นอยู่ที่ว่า เฮามีความเข้าใจในงานนั้นๆบ่ถ้าเกิดเฮามีความเข้าใจในงานนั้นๆเนาะจ้ะงานนั้นๆก็สิง่ายสำหรับเฮาเนาะจ้ะปรากฏสมมุติว่าเฮาบ่เข้าใจในหน้างานของเฮาเฮ็ดจั่งใดงานสิ่งนั้นมันก็ยากจ้ะเฮ็ดให้เฮาแบบว่าถอดใจใจออกเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดเฮาเลือกที่สิเฮ็ดงานสิ่งใดสิ่งนั้นแล้วก็ขอให้ท่านก็ขอให้เพื่อนๆหรือว่า <coughs> ให้กำลังแรงใจตัวเจ้าของนำคือว่า ตั้งใจเฮ็ดงานสิ่งสิ่งนั้นเนาะจ้ะงานงานก็สิได้ออกมาดีเนาะจ้ะเนาะ ไป ไปต่อกับมีสโมอันนี้มีสโมตรวจมาแล้วจ้ะมีสโมตรวจมาครึ่งนึงแล้วแล้วก็มีสโมก็คัดแยกไปทิ้งแล้วครึ่งนึงส่วนใดที่แบบว่าใกล้สิหมดอายุจริงๆอะมีสโมก็สิเอาออกมาไว้ข้างหน้าเพราะว่าให้มันใกล้มือลูกค้าเพราะว่าเราก็มีสิทธิ์ได้ขายเนาะจ้ะถ้าเกิดมันขายบ่ได้จริงๆก็คือต้องเอาทิ้งเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้จบงานของมิสโมไปแล้วอีกหนึ่งวันนะคะอีกบ่กี่นาทีมิสโมก็สิได้กลับบ้านแล้วเนาะจ้ะมิสโมก็พยายามเคลียร์ของเคลียร์ร้านเคลียร์หยังเฮ็ดความสะอาดให้มันแล้วเนาะจ้ะเนาะ จบไปแล้วหนึ่งวันค่ะมิสโมก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมนะคะเนาะเป็นกำลังแรงใจให้มิสโมมีกำลัง เฮ็ดงานเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube ต่อไปเนาะจ้าเนาะ <coughs> โอเคค่ะมิสโมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายกดกระดิ่งติ๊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 งนะคะนะ